ทางด้านสมาคมศิษย์เก่าราชสีมาวิทยาลัย ได้จัดพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีราชสีมาคัพครั้งที่ 12 ค่ะ ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเอกสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาวิทยาลัย เปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีราชสีมาคัพครั้งที่ 12 โดยพลโทปราโมทนาคจันทึก นายกสมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาวิทยาลัย พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันเป็นประธานเปิดการแข่งขัน ร้อยตำรวจเอกทัศน์ เสริมสำราญ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาวิทยาลัย ราชสีมารุ่น 74 และศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยรุ่นต่างๆ เดินทางมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลประเพณีราชสีมาคัพถือเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่เป็นแบบอย่างในการสร้างความรัก ความสามัคคี มีการจัดการแข่งขันเป็นประจำทุกปี โดยการจัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าในรุ่นต่างๆที่จบการศึกษาไปแล้ว ได้มาพบปะพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในช่วงที่ผ่านมา โดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อกลาง และยังเป็นการส่งเสริมให้ศิษย์เก่าได้เห็นถึงความสำคัญในการดูแลรักษาสุขภาพ ด้วยการออกกำลังกาย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลประเพณีราชสีมาคัพครั้งที่ 12 เริ่มเปิดสนามตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา จะแข่งขันกันไปจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ใช้ระยะเวลาในการแข่งขันทั้งหมด 3 เดือน ซึ่งโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนั้น เป็นโรงเรียนชายล้วนเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย มีนักเรียนที่จบการศึกษาจนถึงปัจจุบันกว่า 100 รุ่น ซึ่งทางสมาคมนักเรียนเก่าได้มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆขึ้นเป็นประจำ โดยในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน เริ่มจากรุ่นที่ 70 ไปจนถึงรุ่นที่ 117 รวมทั้งหมด 47 รุ่น แบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 ลีก แข่งขันแบบพบกันทั้งหมด ซึ่งทีมที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดจะสามารถคว้าแชมป์รุ่นไปครอง ทั้งนี้ในพิธีเปิดการแข่งขัน ทางด้านร้อยตำรวจเอกทศกัณฐ์เสริมสำราญ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาวิทยาลัย ยังได้มีการมอบเงินสดจำนวน 1 ล้านบาท ให้กับสมาคมนักเรียนเก่าราชสีมาวิทยาลัย เพื่อส่งต่อให้กับทางโรงเรียนนำไปพัฒนาสนามฟุตบอลของโรงเรียน ให้มีมาตรฐานรองรับการแข่งขันและฝึกซ้อมของทีมฟุตบอลโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยกันต่อไปค่ะ